วันนี้จะมายำปลากระป๋องกันนะครับ ก็จะมีเบสหลักเลยเป็นปลากระป๋องนะครับ เทใส่ จานเรียบร้อย แล้วก็หั่น หอมซอย พริกซอย ก็ผักชีซอยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีมะนาวน้ำปลา ผมก็จะบีบ มะนาวหนึ่งซีกลงใน ปลากระป๋องเลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำปลา ใส่ไปในป๋องตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตโรยเลยนะครับ หมดเลย ง่ายๆนะครับ พริกตาม นี่นะครับ แล้วก็ น้ำที่เราเตรียมไว้ เขย่าเขย่าให้มัน เข้ากันนะครับ แล้วก็เทราดลงไปเลย นี่ เสร็จ แล้วก็ผักชีที่เราเตรียมไว้มาโรยหน้านิดหน่อยตามสไตล์ เรียบร้อยครับนี่ ยำปลากระป๋อง กับข้าวสวย เช้านี้ มีทีเด็ด